JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สุขศึกษานะครับ ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังประมาณ 15 นาทีแล้วก็จะให้ทำงานนะครับ เดี๋ยวรอสไลด์แป๊บหนึ่งเนาะ หน่วยที่ 10 นะครับ ยาสามัญประจำบ้าน หนังสือหน่วยที่ 10 นะครับ นี่ใครเจอแล้วบอกเพื่อนด้วยว่าอยู่หน้าไหนนะครับ
หน้าที่222 122
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
122
โอเคครับ เดี๋ยวตั้งใจฟังนิดนึงนะครับ หน่วยนี้เกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้านนะครับ ซึ่งบางคนที่บ้านอาจจะมีนะครับ อาจจะมียาติดตัวอยู่แล้วแหละ พกติดบ้านอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูความหมายก่อน ความหมายของยาสามัญประจำบ้าน ก็คือยาที่เราใช้บำบัดรักษาหรือช่วยให้อาการเจ็บป่วยนั้นนะครับ หายไป นะครับ ก็อย่างเช่น นี่ นะครับ ยาสามัญประจำบ้าน ก็คือยาที่เราควรมีติดบ้านไว้นะครับ เพื่อรักษาการเจ็บป่วยต่างๆ หรือว่าการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป พบแพทย์หรือว่าพบพยาบาลนะครับ นี่รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ยาสามัญประจำบ้าน อย่างเช่นเราปวดท้องเนี่ย ถ้าที่บ้านเรามียาธาตุน้ำขาว ยาธาตุน้ำแดงเนี่ย ก็รับประทานและอาจจะทำให้เราหายเจ็บท้องได้นะครับ แล้วก็จะมียาพารา มีเกลือแร่ มีสำลีนะครับ เผื่อโดนมีดบาด เราก็สามารถใช้แอลกอฮอล์เนี่ย สำลีเนี่ยมาล้างแผลเราได้ นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปโรงพยาบาล เขาเรียกว่า ยาสามัญประจำบ้านเนาะ หลายคนอาจจะมีติดบ้านไว้นะครับ ก็เป็นผลดีเนาะ ต่อไป นะครับ ฉลากยาสามัญประจำบ้านนะครับ มีข้อมูลอะไรบ้าง นี่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาดูว่ามันมีอะไรบ้าง มีอยู่ 7 ชนิดด้วยกันหลักๆ ที่เราต้องรู้ ก่อนที่เราจะรับประทานยานั้นนะครับ ก็จะมีชื่อยานะครับ เขาก็จะระบอก เห็นไหมครับ มีลูกศรชี้นะครับ ก็อย่างเช่นตัวอย่างนี้เป็นพาราเซตามอล 500 นะครับ สรรพคุณนี่เขาก็จะบอกว่าช่วยรักษาอะไรนะครับลดไข้บรรเทาอาการปวดนะครับและก็จะบอกวิธีใช้นะครับว่าเราจะ ใช้ในลักษณะไหนรับประทานตอนไหน ผู้ใหญ่ทานกี่เม็ดผู้หญิงทานกี่เม็ดนะครับ ก็จะระบุไว้ และก็จะมีคำเตือนหรือว่า ข้อควรระวังในการใช้ยานะครับก็จะมี บอกนะครับแล้วก็มีวันเดือนปีที่ผลิต และหมดอายุนี่สำคัญมากนะครับเผื่อเราจะทานยาเนี่ยเราต้องเช็ควันที่ผลิตและก็วันที่หมดอายุไม่ใช่ว่ายา เห็นว่าเป็นยาเนี่ยรับประทานเข้าไปเผื่อมันหมดอายุมันอาจจะส่งผลต่อร่างกายเราได้เจ็บป่วยบาดเจ็บเพิ่มอีกก็ได้นะครับ รวมไปถึงข้อความยาสามัญประจำบ้านนะครับ และก็ชื่อและก็ที่ตั้งของผู้ผลิตอันนี้คือ7ข้อหลักๆนะครับที่เราจะต้องตรวจสอบ ก่อนที่เราจะทานก็ต้องอ่านให้เรียบร้อยไม่ใช่แบบปวดท้องคว้าอะไรมาทานไปเลยอันนี้ไม่ใช่นะครับต้องสังเกตและอ่านแล้วก็วิเคราะห์ให้ได้ นะครับ ต่อไป มาดู ยาสามัญประจำบ้านแผงปัจจุบันนะครับ ก็จะมียาใช้ภายนอก ถ้าคำว่านอกเนี่ยก็คือเราไม่สามารถที่จะ รับประทานเข้าไปนะครับใช้ภายนอกอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นผิวหนังหูตาจมูกนะครับที่ฉลากก็จะมีตัวหนังสือสีแดงว่าเป็นยาใช้ภายนอกห้ามรับประทานนะครับ เนาะก็จะช่วยรักษาเหมือนกันยาใช้ภายในและภายนอกเนี่ยสรรพคุณของเขาก็จะ ช่วยใน ภายนอกแล้วก็ภายในนะครับเราต้องใช้ถูกประเภทอย่างเช่นยาหม่องชนิดขี้ผึ้งนะครับเป็นยาใช้ภายนอก บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ นะครับสัตว์หรือว่าแมลงมีพิษกัดต่อยเราวินเวียนศีรษะหน้ามืดเห็นไหมครับสรรพคุณของเขาก็ใช้ได้หลายอย่างนะครับ ใช้ได้เยอะเลยแมลงกัดต่อยก็ได้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็ใช้ยานี้ได้ ต่อไปเป็น อันที่2นะครับ เอทิลแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้ ใช้สำหรับ ฆ่าเชื้อโรค นะครับโดยการเช็ดทำความสะอาดรอบบาดแผลของเรานั่นเอง ไม่เปิดไมค์นะครับเสียงมันสะท้อนลูก นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเนาะ เราใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดรอบบาดแผลเรา ชนิดที่3เป็นน้ำเกลือล้างแผลนะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดบาดแผลเช่นกันเช็ดหรือว่าล้างบริเวณบาดแผลของเรานะครับ อันนี้เป็นภายนอกอีกหนึ่งชนิดยาใส่แผลสดนะครับ ไอโอดีนนั่นเองที่เรารู้จักกันนะครับใช้สำหรับใส่แผลสดเลย วิ่งไปหกล้มเนี่ยวิ่งไปโดนอะไรที่มันแบบเป็นแผลที่แบบเลือดออกเนี่ยหยดยานี้ได้เลยนะครับอันนี้ยาใส่แผลสด และก็จะมีคาลามายอันนี้นะครับบรรเทาอาการคันเนื่องจากผดผื่นนะครับลมพิษอันนี้ทาได้เลย นะครับอันนี้เป็นภายนอก และก็ยารักษา หิดนะครับ หรือว่าขี้ผึ้งกำมะถัน อันนี้ใช้รักษาโรคหิดนะครับ อันนี้ก็ทาได้เลย นะครับ และก็ ยาใช้ภายนอก ยาล้างตานะครับ บางคนบอกว่าเอ้าทำไม เรียกว่าใช้ภายนอกก็หยอดลงในตา อันนี้เราไม่ได้รับประทานนะครับ เราใช้ภายนอกเนาะ เราไม่ได้กินไม่ได้ดื่ม ใช้สำหรับทำความสะอาดบรรเทาอาการระคายเคืองตาแสบตา เนื่องจากฝุ่นนะครับ หรือว่าสิ่ง ที่สกปรกเข้าสู่ตาเรา เราก็ใช้ยานี้ได้นะครับ เป็นยาล้างตา ต่อไป อันนี้ยาหยอดตานะครับ ใช้ภายนอกเช่นกัน ใช้รับประทานใช้ รักษาอาการตาแดงตาอักเสบนะครับ นี่หยอดลงไปได้ ต่อไปมาดูภายในบ้างนะครับ ก็คือยาที่เรารับประทาน เมื่อมีอาการเจ็บป่วยมีทั้งเม็ดและก็น้ำหรือว่าผงนะครับ อันนี้ทานได้นะครับ น้ำ เม็ดผงนะครับ อันยาใช้ภายใน มาดูชนิดที่1เลย เป็นยาธาตุน้ำแดง อันนี้รักษาอาการปวดท้อง แน่นท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ อันนี้ก็รับประทานได้ เขาก็จะมีสรรพคุณบอกว่ารับประทานเด็ก รับประทานกี่ช้อนผู้ใหญ่กี่ช้อนนะครับ ก็จะติดอยู่ตรงนี้ มีตาตรงนี้นะครับ 7 อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นยาน้ำแก้ไอตาเสือดาวนะครับ ก็จะบอกวิธีการ รับประทานว่าเราจะทานยังไง บรรเทาอาการอะไร แล้วก็อ่านดูนะครับ อ่านฉลากยาให้เรียบร้อยก่อนทานเนาะ ต่อไปพาราเซตามอล อันนี้เป็นยาเม็ดนะครับ อันนี้น้ำเริ่มมาเป็นเม็ดนะครับ อันนี้เป็นเม็ดผู้ใหญ่รับประทาน 1-2 เม็ด ผู้หญิง ผู้ชายหรือว่าเด็กนะครับ เขาจะมีระบุบอกในสรรพคุณนะครับ อันนี้ลดไข้บรรเทาอาการปวดศีรษะ ต่อไปเมื่อกี้น้ำเม็ดแล้วมาเป็นผงบ้าง อันนี้ก็ยาใช้ภายในนะครับ เป็นน้ำตาลเกลือแร่นะครับ ใช้ละลายน้ำดื่ม ทดแทนการสูญเสียเนื่องจากเราท้องเสียเนี่ย ถ้าเกิดท้องเสียต้องรับประทานเกลือแร่นะครับ ชงกับน้ำแล้วก็ดื่ม เป็นผงนะครับ ต่อไป อันนี้เป็นยาระบายมะขามแขกนะครับ ไอ้นี้ใช้เป็นยาระบายเมื่อเรามีอาการท้องผูกนะครับ ต่อไป ยาลดกรดนะครับ แมกซีเนียม อันนี้ก็บรรเทาอาการปวดท้องเหมือนกัน เนื่องจากมีกรดในกระเพาะอาหารมากหรือแผลในกระเพาะอาหาร อันนี้ก็มีสรรพคุณบอกนะครับ ตรงนี้เนี่ย เขาจะเขียนบอกว่ารับประทานยังไงก่อนหลังอาหารหรือไงเขาก็จะมีบอกหมดนะครับ เขาบอกว่าคำแนะนำในการใช้ยาสามัญประจำบ้านเราต้อง พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองให้หยิบยามารับประทานเมื่อมีอาการเจ็บป่วยรับประทานยาหรือยาตามที่ ฉลากยากำหนดเท่านั้นนะครับใช้ยาสามัญประจำบ้านเมื่อมีความจำเป็น หรือเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยเท่านั้นนะครับเนาะอันนี้เราสามารถรักษาหายเองได้เช่นเราปวดท้องเวียนศีรษะเนี่ย เราทานยาสามัญประจำบ้านเข้าไปอาจจะช่วยบรรเทาให้เราไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ อย่างเช่น นะครับเราโดน มีดบาดหรือว่า เราเวียนศีรษะไม่สบายเราต้องบอกผู้ใหญ่นะครับหยิบยาให้เรารับประทาน ก็แจ้งอาการว่าหนูตัวร้อนหนูไม่สบายหนู เวียนศีรษะจะอ้วกอะไรเราก็แจ้งนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่คุณครู นะครับก็จะเตรียมยาให้เรารับประทาน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ตู้ยาสามัญประจำบ้านนะครับ ก็จะจัดเป็นรูปแบบนี้นี่ข้างในก็จะมียา ใช้ภายนอกยาใช้ภายในอาจจะแบ่งเป็นโซน อันนี้ชนิดเม็ดชนิดผงชนิดน้ำนะครับนี่จัดแล้วเวลาหยิบ นะครับก็จะเห็นง่ายเนาะอันนี้เป็นลักษณะนะครับ สรุปเรื่องนี้นะครับเราต้องรู้จักชื่อยาและก็สรรพคุณของยา นะครับและใช้ยาตามคำแนะนำช่วยบรรเทาหรือทำให้เราหายจากอาการเจ็บป่วย ก็คือเราต้องสามารถตอบได้ว่าปวดท้องต้องรับประทานยาอะไรและทานกี่ช้อนทานกี่เม็ด เราต้องรู้นะครับต้องอ่านฉลากยาเป็นเนาะเรื่องนี้ง่ายๆน่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้ยากเลย เดี๋ยวจะให้เอาสมุด ขึ้นมา จด ยาใช้ภายนอกและยาใช้ภายใน เอาอย่างละ เราทำไปหรือยังนะดูในสมุดดิครับให้จดไปยังนะตอนที่มาเรียนที่โรงเรียน จดไปยังเอ่ย
ยังไม่ จดจด
ยังไม่จดใช่ไหมครับ เดี๋ยวเอา ชนิดแรกเลย เดี๋ยวขึ้นวันที่ก่อนนะครับ เอานี่แหละ ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย ยาหม่องใช่ไหม เอานี้แหละง่ายๆ เอายาหม่อง1ชนิดเป็นยาใช้ภายนอก และก็เดี๋ยวจะเอาอีก1ชนิดยาใช้ภายในให้เราวาดภาพตามนี้เลย วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่10เดือนมกราคม เดี๋ยวขยายตัวหนังสือนิดนึง เดี๋ยวขึ้นวันที่เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นวันที่นะครับวันจันทร์ที่10มกราคม2565เขียนตามนี้เลยยาใช้ภายนอก ยาหม่องชนิดขี้ผึ้งนะครับแล้วก็วาดภาพแล้วก็เขียนสรรพคุณ1อย่าง เดี๋ยวจะให้เอายาใช้ภายในอีก1อย่างนะครับ วันนี้จดให้เสร็จวาดภาพด้วยนะ วาดภาพตาม หน้าจอเลยนะครับ เอายาใช้ภายนอก1ชนิดแล้วก็ยาใช้ภายใน1ชนิดโอเคเนาะเสร็จก็ปล่อยเลยนะครับ เขียนสรรพคุณด้วยนะ สรรพคุณด้านล่าง
ครูครับ
ครับ
ครูครับ ผมเผลอเขียนไปแล้วคือแบบผมเขียนหมดก่อนแล้วค่อยวาดรูปได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ ก็คือวาดภาพด้านล่างใช่ไหมเขียนยาใช้ภายนอกกับสรรพคุณเสร็จก็วาดรูปข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ เอาภายนอกหนึ่งอย่างเดี๋ยวเหลือภายในอีกหนึ่งอย่างนะครับ เดี๋ยวภายในเราจะ เอาเป็น ยาที่เราคุ้นเคยเนาะ เป็นพาราเซตามอลนี้นะครับเนาะ นี่ภายในเอา ชนิดนี้เนาะครับ พาราเซตามอลนี่แหละ เอาสองอย่างนะครับวันนี้เอาพารากับ ที่เราคุ้นเคยกันนี่นะครับ ยาหม่องขี้ผึ้ง ทำให้เสร็จนะครับ ทำเสร็จก็จะปล่อยเลย ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะครับ
JSV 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 on a colorful day.